โดนหมอหลอกหรือเปล่า อายุ 30-40 เอง ทำไมต้องดึงหน้าแล้วด้วย ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ หมอไม่สามารถไปหลอกใครมาดึงหน้าได้เนาะ หน้าที่ของหมอเนี่ยก็คือการช่วยให้คนไข้ของหมอเนี่ยมีใบหน้าที่สวยงามมากขึ้น หรือว่าเพิ่มความมั่นใจของคนที่มาปรึกษาค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ปัจจุบันเนี่ยคนที่อายุน้อยนะคะ แค่ 30-40 เนี่ยเริ่มมาดึงหน้ากันแล้วเนี่ยอาจจะขึ้นกับหลายปัจจัยนะคะ บางคนเนี่ยไปผ่าตัดกระดูกโครงหน้ามา หรือว่าบางคนลดน้ำหนักมามากๆนะคะ หรือบางคนด้วยกรรมพันธุ์ลักษณะโครงสร้างหรือผิวพรรณที่ทำให้เราเนี่ยมีความหย่อนคล้อยได้เร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ย คนเหล่านี้นะคะเขามีความไม่มั่นใจค่ะ หรือว่าเขารู้สึกว่าใบหน้าเขาหย่อนคล้อยแล้วเขาอยากจะแก้ไขปัญหานี้นะคะ หลายคนนะคะพอเขารู้สึกว่าเขามีปัญหาเรื่องใบหน้าที่หย่อนคล้อยแล้วเนี่ยเขาได้ลองไปแก้ไขปัญหาด้วยวิธีต่างๆอื่นๆมาแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ มันขึ้นกับความมั่นใจหรือว่าความสมัครใจของแต่ละคนที่อยากจะสวยเร็วนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยใบหน้าตัวเองมีปัญหาแล้วไม่มั่นใจเนี่ย การดึงหน้าแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น หมอก็ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ไม่เสียหายค่ะสำหรับใครที่เริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องใบหน้าหย่อนคล้อย หรือว่าพยายามแก้ไขด้วยวิธีอื่นแล้ว และยังรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตึงนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาหมอสอนได้ที่โรงพยาบาลดีอาร์ตนะคะ